อยู่กับเรานะคะในช่องแม่กำไร Family นะคะ
ยกขาก็เร็วยกขาเร็ว ยกขาเร็วยกขาเร็ว อืมยกยกขาเร็ว
วันนี้เราก็มาลอง
ยกดียกดี
แกะรอย
ยกดีแล้วยกดีแล้ว
แกะอ่า
อืม
ความรู้ยักน้อยนะคะจากที่
เอาขาด้วยขาด้วยเอาเป็นหางนี่เป็นหางเร็ว
อ่าเขา
เป็นหางเร็วยกเร็ว
เขาอ่าคุณลุงได้สอนไว้นะคะเนาะเราก็มาแกะ
ยกดียกดี เนี่ยขานี่ขานี่
รอยตามนะคะ
ไอ้ยกเร็ว
เป็น
ยกเร็วยกเร็ว
มือสมัครเล่น
ยกดี โอ้หนักข้างเดียวครับ
<laughs> เครียด เออเครียด
ยกเร็วขานี่น้ำ
เตะดินเจอเตะดินแล้ว
ขานี่นะขานี่น้ำไอ้ยกเร็วยกเร็ว นี่นี่ยกนี่ดังน้ำดัง
<laughs>
ไอ้ยกดียกดี
ยักษ์น้อยบอกว่าหนูไม่ม้วนกับควานหรอก
ไอ้ยกขานะยกขาไปเร็ว
หนูไม่ม้วนกับควานหรอก
ยกขาเร็วยกขากันเร็วยกขาเร็วยกขาเร็ว
อ่ะเต้นแล้วเต้นแล้วเต้นแล้วเออ
เอ
เออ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 
อละเร็ว ยกดียกดี
อ่ะเต้นก่อนเต้นก่อนเอาแค่เต้นก่อนค่ะเออ
ยกดีเออยกดี กวักน้ำกวักน้ำ
เออ
กวักน้ำ
โอ้โหโอ้โห
เออนั่นละเออนั่นละ
โอ้โห
เอาเอา อ่าเออ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
อ่า
ครับผลงานเก็บเก็บ
เอา
เออมีรางวัลด้วยนะคะเป็นข้าวโพด แล้วก็มีหญ้าใบข้าวนะคะนี่หญ้าใบข้าว
มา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  กวักเลยกวักกวักกวักแล้วกวักแล้วกวักดีๆก่อนแล้วกวักดีๆกวักดีๆ
เราก็เป็นมือใหม่นะคะแม่แม่ฝากเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ
กวักแล้วกวักแล้วกวักดี กวักดีๆแล้วกวักดีๆแล้ว
เอ้ยเก่งยังเลยเก่งยังเลย
เอ อ เอาไหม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 สวยกันแล้วกวักดีๆก่อนแล้วกวักดีๆก่อนแล้วกวักแล้วกวักแล้ว
กวักกวักก่อนลูกกวักกวักก่อน กวักกวักค่ะกวักกวัก
กวักดีๆก่อนแล้วกวักดีๆแล้ว
บางช็อตก็หลงหลงลืมลืม
เพราะว่าฝึกเยอะมันมันหลงครับ
หลง ไปทีละท่าแล้วก็แกะรอยเข้าหน้าแกะตามวิชาที่เขาเคยมีนะคะ
ครับเราก็ต้อง
เราเป็นมือใหม่นะคะแม่แม่ฝากเป็นกำลังใจให้มือใหม่สมัครเล่นอย่างเราด้วยนะคะ
มันก็ต้องไปเรื่อยๆนะครับ
เราเองก็ไม่มีอ่าความรู้ทางด้านการฝึกช้างเนาะ
บางทีช้างมันก็หลงเหมือนกันนะครับบางทีเราสั่งให้เต้นเขาก็ไปตบ
ใช่เพราะว่า ตบขาตบขานะคะแต่เขามีความอ่าความสามารถเยอะนะคะเขามีความสามารถเยอะนะคะยักษ์น้อย
เท้า ความพยายาม ครับผม
แต่อาจจะแบบนานแล้วที่แบบว่าเออไม่ได้ไม่ได้ใช้ใช้ความรู้ของตัวเองเนาะใช้ความสามารถนะคะก็เลยอาจจะหลงหลงลืมลืมนะคะ
เรา ก็ต้องค่อยๆฝึกไปทุกวันทุกวันแหละครับ
นานๆมาแกะทีก็ไปเรื่อยๆนะคะพี่แม่
อ้าวถอยมา
ทำวันหนึ่งสองวันอาจจะไม่เก่งเลยนะคะต้องไปเรื่อยๆนะคะ
เราก็ต้องแกะรอยเขานะครับ ยกไม้แล้วยกไม้ยกไม้เลยเสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
อย่าเพิ่งกวนค่ะกำลังกิน
ยกขายกขาแล้ว
<laughs> ยักษ์น้อยบอกว่ากำลังกินอย่าเพิ่งกวน <laughs> พ่อใหญ่พ่อใหญ่ก็ยืนให้กำลังใจนะคะ นี่อยู่ใต้ร่มไม้นะคะมีที่พิงนะคะเดินถูต้นไม้เดินเล่นนะคะพ่อใหญ่
อ่ะยกขาเลยยกยกขาสวยเลยพาไปย่างแล้วยกขาแล้วยกยกขาแล้วยกขาแล้วขาแล้วขาแล้ว
เออเออ
ขาแล้วเออนั่นแหละเออขาน้ำขาน้ำเออหัวน้ำใส่หัวน้ำใส่หัวน้ำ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 หัวนี่ใส่หัวนี่
เออ <laughs>
ใส่หัวน้ำ
ยักษ์น้อยบอกว่าอะไรของเขา
ยกหัวแล้วยกดีน้ำ
<laughs>
หัวน้ำนี่เออยกดียกยกเลยยกเลย
ตลกควานนะคะแม่แม่
ยกดีเอ
เอ
อ
อ
ขานี่ด้วยเป็นขาเลยเป็นขาเลยเอายกขานี่ด้วย
ข้างนี้ด้วยข้างนี้ด้วยลูกเปลี่ยนข้างเปลี่ยนข้าง
ยกเลยยกเลยยกยกดียกดี ยก
โยกก่อนโยกก่อน
ไปหนักโซ่พ่อ
หนักโซ่เอาโซ่ออกสิ
อ่ะยกเลยยกเลยยกดีเลยยกดี
เอาโยกอ่ะ
ยกไปเลยยกไปเลย ยกไปเลยเออ
ไอโย
อ่า
แต่แต่รอบแรกที่เราถ่ายนั้นได้ทั้งสองข้างนะคะรอบนี้อาจจะหนัก <laughs> หรือไม่ก็รางวัลอาจจะไม่ถึง
อ้าวรางวัลไปถึงหรือเปล่า เอาข้าวโพดมา
<laughs> รับนะ ปึ๊บ เออ
เดี๋ยวก็จะพาออกเดินนะครับวันนี้จะพาออก
ใช่นะคะ
มาเดี๋ยวมาอีกครับ
โอ้เดินตามแล้ว เดินตาม
ถอยเร็วถอยเร็ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอ่อนโอ้ยอ่อนอ่อนอ่อน
ถอยไปถอยถอยไปเร็ว ถอยเร็วถอยเร็ว โยกขาดีกันแล้วโยกขาดีแล้วโยกขาเร็ว
อ่ะเต้นก่อนเต้นก่อนเต้นก่อน
โยกแล้วเต้นเร็ว
เต้นเต้นแล้ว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 
ขาเร็วโยกขาเร็ว โยกขาเร็ว โยกขาเร็วโยกขาเร็วเออ มือนำมือนำมือมือบนสูงนำมือบนนำสูงนำโยกแล้ว
อ่าเต้นเต้นเออเต้นเต้นเออเออ
โยกแล้วโยกดีเออโยกดี โยกดีโยกขาเร็ว
โอ้โอ้ดู
พี่พอแล้วพี่พอแล้ว
เออโอ้ดูก็ยกหัว
ทุบ
<laughs> นี่ยี่โกงอีกต่างหาก
ไปนะเราพักเอาเดินสักหน่อยเนาะ อ่ะ
ไปกันครับ อ้าวมาแล้วนะคะหนุ่มน้อยออกเดินนะคะยามเย็น หลังจากที่เราเต้นไปแล้วเมื่อกี้ นี่ก็ออกเดิน
เออนะครับวันนี้ก็
ดู มีหญ้าเป็นเสบียงมาด้วย
เราก็ต้องซ้อมไปตั้งแต่เนิ่นๆนะครับ เป็นกำลังใจด้วยนะครับ
จัด
ครับดีๆกันมาครับดีๆกันเร็ว
จ้าสวยๆแล้วลูกแล้ว
ครับสวยๆกันเร็วครับสวยๆ ครับสวยๆอ้าวเออครับดีๆครับสวยๆกันเร็วครับเออครับดีๆกันเร็วครับดีๆกันเร็วครับไม่เร็ว
ทำไม่ได้เสียงไม่ออกหญ้าเต็มปาก
เออ ดีครับเพราะว่ายังมีเสียงออกปากออกทางจมูกนะครับไปครับแม่ๆครับเดินออกพายักษ์ออกเดินเที่ยวครับ
ไป
เดี๋ยวนี้ก็ตอนเย็นก็จะไปพาสาวใหญ่เดินครับ
สาวใหญ่จะเดินบ้างนะคะยามเย็น
ผู้ใดสาวอ่อน
ไม่กำไร
นะ มันกำไร
เออ
เดินอยู่ใส่เตาเฮียน มันจะมา
นี่ค่ะรองให้แวะจอดกินหญ้าโอ้ยหญ้าตรงข้างหน้าเยอะแยะไม่เอา นู่นจะไปเอาใบกล้วย เอ็งกับไฟสูงเนาะ
ยาทาได้สาวเอาครับ
เอ็งกับไฟสูงเนาะยักษ์เนาะหญ้าเยอะแยะเอ็งไม่กินเนาะดูดู
มิ้นหูดังเขา
โอ้ยเนาะเอาไม่ถึงซ้ำ เอ้ยไปอาลาด เอาเบิ้งเอาสิได้กินบ่มื้อนี้เอาใบกล้วยมื้อนี้เอา
มิ้นหูดังเขา มิ้นหูดังเขา
ไม่เอานุ่นไม่ได้กินหรอกไปแล้ว เหมือนเหมือนพายักษ์น้อยมามาอะไรนะมาหยอกหญ้า มาหยอกหญ้า พามาหยอกหญ้าเฉยๆ อยากกินใบกล้วยนะคะไม่อยากได้ไม่ไม่อ่าไม่อยากกินหญ้า เอ้ยได้กินแล้วเออโอ้ดึงเดียวเดียวขาดออกเลยไหมเออเก่งแท้
เดี๋ยววัว
หุ่นไปอาลาดได้อันเดียว <laughs>
แบบพอเพียงครับ
หุ่นลากไปเหยียบไปเอา <laughs> มาแล้วนะคะ วันนี้ไปถึงปากทางนะคะ วันนี้ โอ้ได้ของกินเยอะเลยยักษ์น้อย
มันคือเสือป่ะนั่น
<laughs> เหยียบเหยียบใบมะพร้าวออกมาไม่ได้ <laughs> มาแล้วเก่งมากเลยนะคะเต้าบารมี เต้าบารมีเก่งมาก กินเออ ได้ใบมะพร้าวนะหนูแซ่บหลาย
ไม่ยอม ไม่ยอม
นี่นะคะ วันนี้มาแล้วนะคะ เมื่อกี้แวะเข้าไปด้านทางด้านในอ้อมออกมาทางด้านนี้นะคะ <laughs> อายักษ์บอกว่างงงเมื่อกี้เหมือนเดินจะเดินจะถึงบ้านอยู่แล้วได้วนมาคืน <laughs>
จุบเร็วจุบเร็ว
อาจุ๊บน้องหน่อย
จุบเร็วจุบจุบ จุบไปสูงจุบเร็วจุบจุบ จุบ
<laughs> จิ้มตา
หาเห็นดีๆ
ดัง
เอาไหมเร็วเอาไหมเร็ว จุบไหม
เฮ้ยอย่าเช็ดเสือ
จุบไหมเร็วจุบไหมเร็วจุบ จุบไปดิจุบ จุบ นี่
เป็นน้ำลายเจ้าของแล้ว
มันจะเกิดที่เนาะ
ไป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 
ไปไปบ้านไป อายักโดนอายักแกล้งเขา คุณไปอ่านร้าน ไปไป เดินวันละนิดนะคะฝึกเดินไปเรื่อยๆนะ
โอ้ย โอ้ย ตากล้องตากล้อง
ดักกล้องอยู่ทางด้านหน้า
ได้ปะครับ ได้อยู่
เออเดินฝึกเดินเก่งไปเรื่อยๆนะนี่
ผักนั่นเลย เอ้า ผักนั่นเลยไหม ว้าวน้ำเลยไหมยักษ์น้อยทำอะไรครับนี่
มุมตลกๆนะ
ครับดีแล้วครับ ครับพี่สวย
มือกล้องอ่ะสวัสดีครับกล้องเขาหน่อยเอ
เอ้า
อ
ครับ
สวัสดีครับไหมแล้วลูก
ครับไปนี้นะครับพี่สวยเนอะ ครับไปนี้เอ้า ได้ไหมครับ
ได้
เอฟซีตัวยงครับนี่
ไป ไปค่ะไปเข้าบ้านกัน เยซีนะคะยืนให้กำลังใจ ลูกชาย ยักษ์น้อยนะคะออกเดิน ให้กำลังใจกัน
เรียกดังครับต้องเรียกดัง
<laughs> งางานี่ขาวมากเลยนะหนุ่ม ให้กำลังใจหนุ่มน้อยนะคะลูกชายออกเดินนะคะ พรุ่งนี้จะไปออกงาน
เรียกดังไว้ เพราะว่า
เนาะ
ตอนนี้ครับอายุเยอะครับ
<laughs> เดี๋ยวจะตกใจบ่
ครับเดี๋ยวเขาตกใจนะครับ นี่ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับยักษ์น้อยด้วยนะครับ
<laughs> นี่ก็ฝากเป็นกำลังใจนะคะให้กับหนุ่มน้อยด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะคะ ให้กับช่องของเรานะคะช่องพังแม่กำไร Family ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ
โยกดีโยกขาเลยโยกขาเลยโยกขาเลยนี่โยกโยกขาเลยโยกขาเลยโยกขาเลย
เอาเต้นปิดไลฟ์หน่อยลูก
โยกขาเลยดึง
เออ
ดึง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 โยกขาเลย
เออ
โยกดีแล้วโยกดีโยกดีโยกดีโยกขาดีแล้วโยกขาเลยโยกขาเลยโยกขาเลย โยกขาเลย โยกขาเลยโยกขาเลย โยกขาเลย ดึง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 เอาโยกขาเลยดีแล้ว
เออเก่งมากเออเก่งมากเลยเก่งมากเลย
เอา